วันนี้ทางช่องได้เปิดปุ่ม Super Thanks เป็นปุ่มสนับสนุนช่อง โดยกดปุ่มขอบคุณ จากนั้นเลือกจำนวนตามที่ต้องการได้เลย หากท่านใดสนใจสนับสนุนช่อง สามารถกดปุ่มนี้เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการเข้าสู่บทเรียนการเรียนรู้การวิเคราะห์ความน่าจะเป็น ตามหลักการทางคณิตศาสตร์ ของตัวดับขนมไทย สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่นำมาวิเคราะห์ความน่าจะเป็นให้ได้รับชมรับฟังนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังหน่วยการเรียนรู้ต่างๆแต่ละเมนู ทางช่องก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ใช้สติในการนำการวิเคราะห์ไปพิจารณานะครับ เพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น โดยในคลิปนี้ทางช่องก็จะมาวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบ แต่ละวัตถุดิบเพื่อที่จะนำมาปรุงเมนูที่ทำสถิติหลุดในวันที่ สอง มกราคม หกเก้า กว่า สามสิบ กว่าเมนูในวันนี้นะครับ ก่อนที่จะนำไปพิจารณาในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม โอกาสค่อนข้างสูงอยู่ที่ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะกลับมาเดินดี หากครั้งไหนที่หลุดก็ได้รวบรวมชุดที่ทำสถิติหลุดในครั้งก่อนมาวิเคราะห์ให้รับชมในคลิปนี้นะครับ เข้าสู่ชุดที่หนึ่งเลยนะครับ โดยเมนูที่หนึ่งจะเป็นเมนูของอาจารย์ก้าวหมวกขาว จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบนะครับ เพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ตัวตรงโดย สอง มกราคม อัตราการคัดสรรวัตถุดิบหลุดไปดับ หนึ่งหก ออก หนึ่งหก ส่วน สิบเจ็ด มกราคม การคัดสรรวัตถุดิบดับใต้ตัวตรง สอง ห้า สาม สี่ สี่ สาม ห้า สอง หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ หนึ่ง หก ในเมนูที่หนึ่งนะครับต่อที่เมนูที่สองจะเป็นเมนูของอาจารย์เวียงพิง จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบดับร้อยสิบหน่วยเหนือ โดย สอง มกราคมคัดสรรวัตถุดิบดับหกออก เจ็ดศูนย์หก หน่วยออกหกก็ถือว่าหลุด ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับร้อยสิบหน่วยเหนือดับห้า ในเมนูที่สอง โอกาสค่อนข้างสูงที่จะกลับมาเดินดีนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สามจะเป็นเมนูคุณลุงสวมเมตร จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะสิบใต้หน่วยไม่เกี่ยว โดย สิบหก ธันวาคม ดับเฉพาะสิบใต้ห้าออกห้าสอง สิบออกห้าก็ถือว่าหลุด ส่วน สอง มกราคมไม่พบสถิติก็ถือว่าหลุด โอกาสสูงที่จะกลับมาเดินดี สิบเจ็ด มกราคม คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะสิบใต้สาม หน่วยไม่เกี่ยวในเมนูที่สามนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สี่จะเป็นเมนูของท่านอาจารย์ชุดปากกาเขียน จะเป็นชุดการวิเคราะห์การคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ทุกหลัก โดย สอง มกราคมดับหนึ่งออกหนึ่งหกหลุดไป ส่วน สิบเจ็ด มกราคมการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ทุกหลักดับหก ในเมนูที่สี่นะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ห้าจะเป็นเมนูของอาจารย์ พญาเต่าจะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ทุกหลัก โดย สอง มกราคมคัดสรรวัตถุดิบดับหกออกหนึ่งหกหลุดไป ส่วน สิบเจ็ด มกราคมคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ทุกหลักดับสี่ ในเมนูที่ห้านะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่หกจะเป็นเมนูของอาจารย์ชนะพล จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะร้อยเหนือสิบกับหน่วยไม่เกี่ยว โดย สอง มกราคมคัดสรรวัตถุดิบดับเฉพาะร้อยเหนือเจ็ดกับหก ออกเจ็ดศูนย์หกร้อยออกเจ็ดก็ถือว่าหลุด ส่วน สิบเจ็ด มกราคมคัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะร้อยเหนือหนึ่งกับสอง หนึ่งกับสอง สิบกับหน่วยไม่เกี่ยวนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่เจ็ดจะเป็นเมนูของอาจารย์เอก ชุดภาพพื้นหลังกระป๋องนมมะลิจะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบ เพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ทุกหลัก โดย สอง มกราคม ดับหนึ่งกับสี่ออกหนึ่งหกก็ถือว่าหลุด สิบออกหนึ่งส่วนการคัดสรรวัตถุดิบ ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า อาจารย์เอก ได้คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับใต้ทุกหลัก สี่กับแปด สี่กับแปดนะครับก็พิจารณาวัตถุดิบอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมา ไปกันต่อที่เมนูที่แปดจะเป็นเมนูของอาจารย์คูณเห็น จะเป็นชุดวิเคราะห์การคัดสรรวัตถุดิบนะครับ เพื่อที่จะปรุงเมนู ดับร้อยสิบหน่วยเหนือนะครับ โดยการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สอง มกราคม ดับ หก ออก เจ็ดศูนย์หก หน่วยออก หก ก็ถือว่าหลุดส่วน สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า เมนูอาจารย์ควรเห็นได้คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับร้อยสิบหน่วยเหนือดับ เจ็ด พิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ เก้า จะเป็นเมนูของอาจารย์ฝนคนโคราช จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะหน่วยเหนือ โดย สอง มกราคมดับเฉพาะหน่วยเหนือ หนึ่ง กับ หก หนึ่ง หก เจ็ด นะครับ ออก เจ็ดศูนย์หก หน่วยออก หก ก็ถือว่าหลุด ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะหน่วยเหนือ สอง เจ็ด แปด สอง เจ็ด แปด นะครับ ในเมนูที่ เก้า พิจารณาวัตถุดิบอย่างมี วิจารณญาณต่อไปนะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบ นะครับ จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ทุกหลัก อัตราการคัดสรรวัตถุดิบรวมหลุดอยู่ สาม ครั้ง โดย สอง มกราคม คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ทุกหลักดับ หนึ่ง ออก หนึ่ง หก ก็ถือว่าหลุด ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับใต้ทุกหลักดับ ศูนย์ ในเมนูที่ สิบ นะครับ พิจารณา วัตถุดิบอย่างมี วิจารณญาณต่อไปนะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบเอ็ด จะเป็นเมนูของอาจารย์ชนะพล จะเป็นการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับร้อยสิบหน่วยเหนือ การคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบหก ธันวาคม ดับ แปด ออก แปด เก้า ห้า ร้อยออก แปด ก็ถือว่าหลุดส่วน สอง มกราคมไม่พบสถิติ ก็ถือว่าหลุดต่อกัน สอง ครั้ง ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า อาจารย์ชนะพลได้คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับร้อยสิบหน่วยเหนือดับ ศูนย์ พิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงและก็รังสรรค์เมนูออกมาในเมนูที่ สิบเอ็ด นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ สิบสอง นะครับ จะเป็นเมนูของอาจารย์นาคิโน จะเป็นชุดวิเคราะห์การคัดสรรวัตถุดิบ เพื่อที่จะปรุงเมนู ดับใต้ ทุกหลักนะครับ โดยในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับ หนึ่ง ครั้งก่อนดับ หก ออก หนึ่ง หก ก็ถือว่าหลุดนะครับ ก็พิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงและก็รังสรรค์เมนูออกมา ต่อมาจะเป็นเมนูที่ สิบสาม จะเป็นเมนูของอาจารย์กลุ่มรักกันพารวยจะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบ เพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะ สิบ หน่วยเหนือร้อยไม่เกี่ยว โดยในวันที่ สอง มกราคม คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะ สิบ หน่วยเหนือ หก ออก ศูนย์ หก สิบ ออก ศูนย์ หน่วยออก หก ก็ถือว่าหลุด ส่วน สิบเจ็ด มกราคม การคัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะ สิบ หน่วยเหนือ หก ร้อยไม่เกี่ยวนะครับ พิจารณาวัตถุดิบนี้ก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบสี่ จะเป็นเมนูของอาจารย์บ้านนี้มีรักชุดใบดำจะเป็นการคัดสรรวัตถุดิบ เพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะ สิบ เหนือร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยว การคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม คัดสรรวัตถุดิบออกมาเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะ สิบ เหนือ ห้า ครั้งก่อนดับ สิบ เหนือ ศูนย์ ออก เจ็ด ศูนย์ หก สิบ ศูนย์ ก็ถือว่าหลุดนะครับ พิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมาในเมนูที่ สิบสี่ ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบห้า จะเป็นเมนูของ ท่านอาจารย์ย้ออินเตอร์ จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ทุกหลัก ครั้งก่อนดับ หก ออก หนึ่ง หก ก็ถือว่าหลุดส่วนการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะนำมาปรุงเมนู ดับใต้ทุกหลักในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ดับ สาม ในเมนูที่ สิบห้า นะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบหก จะเป็นเมนูของอาจารย์ใบไผ่สีทอง จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะ สิบ หน่วยเหนือร้อยไม่เกี่ยว โดย สิบเจ็ด มกราคม คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะ สิบ หน่วยเหนือ สอง ครั้งก่อนดับ สิบ หน่วยเหนือ หก ออก ศูนย์ หก หน่วยออก หก ก็ถือว่าหลุด พิจารณาวัตถุดิบก่อนนำมาปรุงเมนูออกมาอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบเจ็ด จะเป็นเมนูของท่านอาจารย์ ชุดการรังสรรค์วัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับปักหลัก สิบ หน่วยเหนือ การคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สอง มกราคม ดับ สิบ เหนือ ศูนย์ ดับหน่วยเหนือ สี่ ออก เจ็ดศูนย์หก เราก็จะวิเคราะห์เฉพาะชุดที่หลุดเพราะโอกาสค่อนข้างสูงที่จะกลับมาเดินดี ครั้งก่อนดับ สิบ เหนือ ศูนย์ ออก เจ็ดศูนย์หก ก็ถือว่าหลุดส่วน สิบเจ็ด มกราคม คัดสรรวัตถุดิบออกมาเพื่อที่จะปรุงเมนู ดับเฉพาะ สิบ เหนือ เก้า ร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยวนะครับ ส่วนดับหน่วยดับ ห้า พิจารณาวัตถุดิบนี้ก่อนนำมาปรุงเมนูที่ ที่ สิบเจ็ด ออกมาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบแปด จะเป็นเมนูของอาจารย์ชนะพล จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับผลรวม สิบ หน่วยใต้ โดยนะครับ หนึ่ง ธันวาคมนะครับ ก็หลุดไป ส่วน สิบหก ธันวาคม แล้วก็ สอง มกราคมไม่พบสถิติก็ถือว่าหลุด ส่วน สิบเจ็ด มกราคม อาจารย์ชนะพลได้คัดสรรวัตถุดิบออกมาเพื่อที่จะปรุงเมนูดับผลรวม สิบ หน่วยใต้ แปด นะครับ ดับตัวตรง ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง หก หก สอง สาม ห้า ห้า สาม สี่ สี่ แล้วก็ เก้า เก้า ในเมนูที่ สิบแปด นะครับ ก็พิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับไปกันต่อที่เมนูที่ สิบเก้า จะเป็นเมนูของอาจารย์นาคิโน จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะ สิบ หน่วยเหนือร้อยไม่เกี่ยว การคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ดับเฉพาะ สิบ หน่วยเหนือ เก้า ครั้งก่อนดับเฉพาะ สิบ หน่วยเหนือ ศูนย์ ออก ศูนย์ หก สิบ ออก ศูนย์ ก็ถือว่าหลุดนะครับ พิจารณาวัตถุดิบอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับไปกันต่อที่เมนูที่ ยี่สิบ จะเป็นเมนูของอาจารย์เจ จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ทุกหลักโดย สิบหก ธันวาคม ดับ สอง ออก ห้า สอง หลุด ส่วน สอง มกราคม ไม่พบสถิติก็ถือว่าหลุด ส่วน สิบเจ็ด มกราคม คัดสรรวัตถุดิบออกมาเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ทุกหลักดับ ห้า ในเมนูที่ ยี่สิบ พิจารณาวัตถุดิบอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์คัดเลือกเมนูออกมานะครับไปกันต่อที่เมนูที่ ยี่สิบเอ็ด จะเป็นเมนูของอาจารย์นาคิโน ชุดริมโขงจะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับร้อยสิบหน่วยเหนือ การคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สอง มกราคม ดับ เจ็ด ออก เจ็ดศูนย์หก ร้อยออก เจ็ด ก็ถือว่าหลุด ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า อาจารย์นาคิโน ได้คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับร้อยสิบหน่วยเหนือ ดับ แปด ในเมนูที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับพิจารณาวัตถุดิบอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ไปกันต่อที่เมนูที่ ยี่สิบสอง จะเป็นเมนูของอาจารย์บ้านนี้มีรัก ชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะร้อยเหนือ สี่ชุดการปรุง โดยในวันที่ สอง มกราคม ชุดการปรุงที่ สี่ หลุดไปโอกาสสูงที่จะกลับมาเดินดีนะครับ ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะร้อยเหนือ ศูนย์ เก้า สี่ห้า ศูนย์เก้าสี่ห้า เน้นชุดการปรุงที่สี่ โอกาสสูงที่จะกลับมาดับผ่านก็คือดับร้อยเหนือห้า พิจารณาเมนูที่ยี่สิบสองอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ไปกันต่อที่เมนูที่ยี่สิบสามจะเป็นเมนูของอาจารย์โกสัมพีจะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือร้อยไม่เกี่ยวโดยสองมกราคมคัดสรรวัตถุดิบดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือศูนย์ออกศูนย์หก สิบออกศูนย์ก็ถือว่าโดยส่วนการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือสิบเจ็ดมกราคมดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือห้า ร้อยไม่เกี่ยวนะครับในเมนูที่ยี่สิบสาม ไปกันต่อที่เมนูที่ยี่สิบสี่จะเป็นเมนูของอาจารย์ ปุ้ยนะครับจะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะหน่วยใต้ชุดการปรุงที่สาม สิบไม่เกี่ยวอัตราการคัดสรรวัตถุดิบรวมหลุดอยู่สี่ครั้งโดยในวันที่สองมกราคมคัดสรรวัตถุดิบดับเฉพาะหน่วยใต้หกออกหนึ่ง หกหน่วยออกหกก็ถือว่าหลุด ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบสิบเจ็ดมกราคมคัดสรรวัตถุดิบออกมา ดับเฉพาะหน่วยใต้เก้า สิบไม่เกี่ยวนะครับพิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ยี่สิบห้าจะเป็นเมนูของอาจารย์ บ้านนี้มีรักชุดดับเสียดายตังใต้ดับเฉพาะตัวตรงโดยสองมกราคมในสิบแปดชุดการปรุงหลุดไปออกหนึ่งหกดับหนึ่งหกส่วนการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูในวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเก้า สิบแปดชุดการปรุงดับใต้ตัวตรงหนึ่ง หก สอง ห้า สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ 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 สาม สี่ ห้า ห้า สอง ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด เจ็ด แปด เก้า เก้า ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สาม แล้วก็ศูนย์ เจ็ด ในเมนูที่ ยี่สิบห้านะครับพิจารณาวัตถุดิบอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็คัดสรรรังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ยี่สิบหกจะเป็นเมนูของอาจารย์คนล่าฝันพื้นสีแดงจะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเหนือตัวตรงดับใต้ตัวตรง โดยชุดการปรุงสองมกราคมเหนือหลุดไปออกศูนย์หก ดับศูนย์หกก็หลุดโอกาสสูงที่จะกลับมาเดินดีดับผ่านเหนือนะครับส่วนชุดดับใต้ก็พิจารณาได้เช่นเดียวกัน พิจารณาวัตถุดิบนี้ก่อนนำปรุงเมนูที่ยี่สิบหกอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ไปกันต่อที่เมนูที่ ยี่สิบเจ็ด จะเป็นเมนูของอาจารย์เวียงพิงชุดดอกชบา จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อจะปรุงเมนูดับเฉพาะร้อยเหนือสิบกับหน่วยไม่เกี่ยว โดย สอง มกราคมคัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะร้อยเหนือเจ็ด ออก เจ็ดศูนย์หก ร้อยออก เจ็ด ก็ถือว่าหลุดส่วนการคัดสรรวัตถุดิบ สิบเจ็ด มกราคม คัดสรรวัตถุดิบออกมาเพื่อจะปรุงเมนูดับเฉพาะร้อยเหนือหนึ่ง สิบกับหน่วยไม่เกี่ยวนะครับ พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ ยี่สิบแปด จะเป็นเมนูของท่านอาจารย์ดั่งเม็ดทรายจะเป็นชุดดับคู่ใต้การคัดสรรวัตถุดิบหรือสถิติรวมหลุดอยู่สามครั้ง โดยครั้งล่าสุดก็คือ สอง มกราคม คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับ หกหนึ่งหนึ่งหก ออก หนึ่งหก ก็ถือว่าหลุด ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม วิเคราะห์คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับคู่ใต้ สามสี่สี่สาม สามห้าห้าสาม สี่ห้าห้าสี่ พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมาในเมนูที่ ยี่สิบแปด นะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ ยี่สิบเก้า จะเป็นเมนูของอาจารย์ดั่งเมสไซ จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเหนือตัวตรงดับใต้ตัวตรงโดย สอง มกราคม คัดสรรวัตถุดิบออกมาผ่านเฉพาะชุดเหนือหรือชุดใต้ ชุดใต้ดับ หนึ่งหก ออก หนึ่งหก ก็ถือว่าหลุดส่วน สิบเจ็ด มกราคม การคัดสรรวัตถุดิบเราจะวิเคราะห์ชุดใต้เป็นหลักก็คือโอกาสสูงที่จะกลับมาเดินดีอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คัดสรรวัตถุดิบปรุงเมนูดับใต้ตัวตรง หนึ่งหกสองห้า สามสี่สี่สาม ห้าสองหกหนึ่ง เจ็ดศูนย์แปดเก้า เก้าแปด แล้วก็ ศูนย์เจ็ด ส่วนชุดเหนือก็สามารถวิเคราะห์ได้เช่นเดียวกัน พิจารณาวัตถุดิบก่อนนำมาปรุงเมนูนะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สามสิบ จะเป็นเมนูของอาจารย์เปิ้ล จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะสิบเหนือ ร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยวการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สอง มกราคม คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะสิบเหนือศูนย์ออก เจ็ดศูนย์หก สิบออกศูนย์ก็ถือว่าหลุดส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า คัดสรรวัตถุดิบออกมาเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะสิบเหนือศูนย์ ร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยวในเมนูที่ สามสิบ โอกาสค่อนข้างสูงที่จะกลับมาเดินดีพิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สามสิบเอ็ด จะเป็นเมนูของอาจารย์ธนกร จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ตัวตรงโดย สอง มกราคม ดับ หนึ่งหก ออก หนึ่งหก ก็ถือว่าหลุด ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ตัวตรง มีดับ ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หก แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด หก สาม เจ็ด แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ สาม สาม แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์ แล้วก็ สอง ศูนย์ พิจารณาวัตถุดิบนี้ก่อนนำมาปรุงเมนูที่ สามสิบเอ็ด อย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สามสิบสอง จะเป็นเมนูของอาจารย์บ้านนี้มีระชุดตารางสีน้ำเงิน จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะร้อยเหนือ การคัดสรรวัตถุดิบหรือสถิติหลุดต่อกัน สอง ครั้งก็คือ สิบหก ธันวาคม แล้วก็ สอง มกราคม ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบ สิบเจ็ด มกราคม โอกาสสูงอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะกลับมาเดินดี พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณคัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะร้อยเหนือ เก้า สิบ กับหน่วยไม่เกี่ยวนะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สามสิบสาม จะเป็นเมนูของอาจารย์ดูดีๆก็มีโชค จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับร้อยสิบหน่วยเหนือ การคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สอง มกราคมดับ หก ตัวการคัดสรรวัตถุดิบชุดดับจะอยู่ในวงกลมสีแดงนะครับ โดย สอง มกราคมดับ หก ออก เจ็ดศูนย์หก หน่วยออก หก ก็ถือว่าหลุด ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับร้อยสิบหน่วยเหนือดับ ห้า ในเมนูที่ สามสิบสาม นะครับ ก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สามสิบสี่ จะเป็นเมนูของอาจารย์โซยุ จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนู ดับเหนือตัวตรง ดับใต้ตัวตรง โดย สอง มกราคม ชุดแอสโซยุชุดนี้ การคัดสรรวัตถุดิบนะครับ ผ่านเฉพาะชุดเหนือหรือชุดใต้ เราก็จะเน้นวิเคราะห์ชุดใต้เป็นหลักโอกาสสูงที่จะกลับมาดับผ่าน โดย สิบเจ็ด มกราคม คัดสรรวัตถุดิบดับใต้ตัวตรง หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง ห้า หก หก สาม เก้า หก สอง สาม สอง เก้า สาม สี่ สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด แปด สี่ ห้า แปด ห้า แปด เก้า หก เจ็ด แล้วก็ เก้า ศูนย์ ส่วนชุดการคัดสรรวัตถุดิบชุดเหนือก็สามารถวิเคราะห์ได้เช่นเดียวกันพิจารณาอย่างมีวิจารณญาณก่อนปรุงเมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สามสิบห้า จะเป็นเมนูของอาจารย์โซยุชุดนินจา จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเหนือตัวตรง ดับใต้ตัวตรง โดย สอง มกราคมการคัดสรรวัตถุดิบผ่านเฉพาะชุดใต้หรือชุดเหนือ เราก็จะวิเคราะห์ชุดเหนือเน้นเป็นหลัก เพราะว่าโอกาสค่อนข้างสูงที่จะกลับมาดับผ่าน โดยในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า ชุดเหนือการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเหนือตัวตรง ก็คัดสรรออกมาได้ดับเหนือตัวตรง หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด เก้าห้าเก้าเจ็ด แปดสี่แปดแปด สองสี่สองแปด สามเก้าเจ็ดสาม สี่ศูนย์สี่สอง หกศูนย์หกสอง ศูนย์หกเจ็ดเก้าห้าหนึ่ง แล้วก็สามสาม ส่วนส่วนการคัดสรรใต้นะครับก็สามารถวิเคราะห์ได้เช่นเดียวกันพิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ สามสิบหก จะเป็นเมนูของอาจารย์ชุดหลอดสีส้ม จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ทุกหลักโดย สอง มกราคม คัดสรรวัตถุดิบดับหนึ่งออกหนึ่งหกก็ถือว่าหลุด ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า คัดสรรวัตถุดิบออกมาเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ทุกหลักดับสี่ในเมนูที่ สามสิบหก นะครับ พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ แล้วก็เมนูที่ สามสิบเจ็ด นะครับ จะเป็นเมนูของอาจารย์ชุดหลอดชมพูเหลือง จะเป็นชุดการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับร้อยสิบหน่วยเหนือ การคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับร้อยสิบหน่วยเหนือดับสาม ครั้งก่อนดับศูนย์ออกเจ็ดศูนย์หก สิบออกศูนย์ก็ถือว่าหลุด ชุดนี้ก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณโอกาสค่อนข้างสูงที่จะกลับมาเดินดีเช่นเดียวกัน นี่ก็จะเป็นการสรุปการคัดเลือกวัตถุดิบที่ทำสถิติหลุดเพื่อใช้พิจารณาเป็นแนวทางต่อในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า โอกาสค่อนข้างสูงที่จะกลับมาเดินดีนะครับ หน่วยการเรียนรู้ต่างๆแต่ละหน่วยแต่ละเมนูนะครับล้วนเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็น โปรดใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์และรับชมต่อไป และขอขอบคุณหน่วยการเรียนรู้ของแต่ละอาจารย์ ที่ได้คำนวณและวิเคราะห์เพื่อให้ทุกท่านนำไปพิจารณาเป็นแนวทางในการวิเคราะห์ตัดระดับขนมไทย สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า ต่อไป หากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้กับช่อง MATHS TERRY นะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ